เรียกว่าอะไรนะครับ
หอม
หัวเทียนคาย
หัวเทียนคาย
น้องลิ้นมา
แรงมากๆ
แรงโคตร
แรงโคตรๆ อันนี้คือคนขับนะครับ ขับยังไงครับพี่ ให้หัวเทียนคายได้
รถมันแรง
<laughs> รถมันแรง ผอ. ครับ เหนื่อยแล้ว ขอฝาหนึ่ง
หัวเทียนหาย หวานไปเลย เบอร์อะไร
ยางมันหลุดเข้าไปในหั้นก่ะ
ไม่เป็นไร ดันเข้าไปได้เลย
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไหนล่ะ
ดันเลย มัน เออ มันคือมาคนอย่างเดียว เออ นั่นแล้ว
ต้องถอนมา ต้องคายมา
ตอบแทนเลย
ตอบแทน
แล้วไอ้บ้าแก้วเขาไปไหนนี่
ได้แล้วครับ ขอบคุณมาก
ขอน้ำแข็งกับโซดา
นี่ นี่มาตักตักตักละ
ใครมากินเป็นหมา
ขอเป็นหมาสองเตื้อได้ไหม
อ่ะ ขอเป็นหมาสองเตื้อ
โอ้ย ยกอะ
ยกอะ ยกอะ ยกอะ ยอ เออ นั่นแล้ว รถจะได้แฮงๆ หน่อย อันนี้ของใผนี่
ต๋ามมึงแหละ
อ๋อเหรอ
จะไปต๋าของมัน มันจะหมดเว้ย
เออ มีอันไหนลังไป แล้วล่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะลัดลงตางใดเนี่ย
แล้วล่ะ
ฮะ ลัดลงเนี่ยเหรอ
พี่ช้างครับ พี่ช้าง พี่ช้างจะไปไหนครับ
จะกลับบ้านครับ
เอา นึกว่าไปเซ็นทรัล
ตอนนี้หลงอยู่ในป่า
ไม่ใช่ เจ้าหมูจะไปเซ็นทรัลกับบนนะ
ไม่ไปครับ ไม่ไปครับ อยู่ป่าสบายใจ
มันทำแล้ว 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 โชว์ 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 โชว์โฟลิ่ง โชว์โฟลิ่ง โอเค จัดไป อะไร อะไร
ข้างหน้าลงไม่ได้ ดับ
ออน
มึงจะดับตอนมึงถอยนี่แหละ
นี่ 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 นี่มันจะกลับรถ มันจะกลับรถ
มันอย่ามาค้างอีนี่ เอ๊ะ
ฮะ ถอยยาว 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 เลย พอ ขวาสุด
หักขึ้น อ้าว
ล้อตรง ล้อตรง หย่อนเลย บ่ต้องย่ำเบรก ปล่อยมันหย่อนไป เออ พอพี่ เยี่ยม ขวาพี่ ขวา เอาตี๋นละเบรกเลย ขอป้อไปดูคนถ่ายกำแล้วลูก ปุ้งหา ปุ้งหาเนี่ย กัดปุ้นเหมานะ ผอ.กำลังลงท่านะครับ ด้านนู้นเป็นของหนองบัว ผอ.มาแล้ว สบายสบาย ชิวๆ ถามหน่อย
เนียนเพราะว่าไอ้นี่
อ๋อ โอเค จิ๊บจิ๊บใช่ไหม
สบายสบาย
เมื่อไหร่หงจะให้สปอนเซอร์บ้าง
ซื้อเองเองก็ได้